สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาเจอกันในคาบที่สองต่อเลยนะคะ คาบที่สองวิชาคณิต อ้าว ชายเพชรนั่งให้ดีนะครับ นั่งให้ดีฟังด้วยนะคะฟังด้วย ตอนนี้วางดินสอนะคะยังไม่จับดินสอนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเราเรียนผ่านไปแล้วนะคะค่าของประจำหลักนะคะ อยู่ในหลักหน่วยหลักสิบแล้วนะคะ สองวันที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้ การเขียนในรูปการกระจายนะคะ ไม่ยากนะคะ อันนี้ไม่ยากเดี๋ยวน้องดูดูคลิปวิดีโอสักนิดก่อนนะคะก่อนที่น้องจะทำนะคะ น้องจะทำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูแดงนะคะเราจะมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์กันค่ะเรื่องการกระจายจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงร้อย เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เขียนแสดงจำนวนสองหลักในรูปกระจายเป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักสิบกับค่าของเลขโดดในหลักหน่วย ดังตัวอย่างนะคะจำนวนสามสิบห้า สามในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบ ห้าในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับห้าดังนั้นเขียนออกมาในรูปกระจาย สามสิบห้าเท่ากับสามสิบบวกห้าค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะจำนวนสี่สิบเจ็ด เลขสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบ เลขเจ็ดในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเจ็ดเขียนในรูปกระจายเป็นสี่สิบเจ็ดเท่ากับสี่สิบบวกเจ็ด ตัวอย่างต่อมานะคะจำนวนยี่สิบเก้า เลขสองในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบ เลขเก้าในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเก้าเขียนในรูปกระจายเป็นยี่สิบเก้าเท่ากับยี่สิบบวกเก้า เด็กๆลองมาฝึกเขียนแสดงจำนวนต่อไปนี้ในรูปการกระจายนะคะ จำนวน หกสิบสาม กระจายเป็น หกสิบ บวก สาม ถูกต้องค่ะ จำนวน แปดสิบสอง กระจายเป็น แปดสิบ บวก สอง ถูกต้องค่ะ จำนวน เจ็ดสิบห้า กระจายเป็น เจ็ดสิบ บวก ห้า ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เรามาสรุปพร้อมกันนะคะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เป็นการเขียนในรูปการบวกค่าของเลขโดดในหลักต่างๆ ของจำนวนนั้นค่ะ เป็นยังไงคะ การเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายของจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึงร้อย เด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ และอย่าลืมทำแบบฝึก ให้ครบเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ หลังจากที่น้องๆนะคะดู คลิปวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆมาดูนะคะมาดู แบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดนะคะใน ในสมุดนะคะน้องหยิบสมุดนะคะหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะคณิตคอควายนะคะ ตั้งไว้ก่อนเลยนะคะ อ่าดูนะคะ ดู ยังไม่เขียนนะคะ จงเขียนในรูปการกระจายเมื่อกี้น้องดูคลิปไปแล้วนะคะอันนี้ไม่ยากนะคะ ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดสองอยู่ในหลักสิบก็มีค่ายี่สิบ น้องก็เอายี่สิบมาใส่ตรงนี้เลยนะคะ ยี่สิบเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย ก็มีค่าเท่ากับเจ็ดก็เอายี่สิบมาบวกกับเจ็ดนี่เราเรียกว่าการเขียนในรูปการกระจายนะคะต่อไปข้อที่สองหกสิบสี่ หกอยู่ในหลักสิบมีค่าหกสิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าสี่ก็เป็นหกสิบบวกสี่นะคะ ต่อไปข้อที่สาม เจ็ดสิบสอง สองอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าสองเจ็ดอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเจ็ดสิบแล้วก็เขียนเจ็ดสิบบวกสอง
แล้ววิชา
นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ห้าอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าห้า แปดอยู่ในหลักสิบก็เป็นแปดสิบก็เป็นแปดสิบบวกห้านะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเก้าสิบเอ็ด หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าหนึ่ง เก้าอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเก้าสิบก็เขียนเป็นเก้าสิบบวกหนึ่ง ต่อไปข้อที่หก ยี่สิบห้า ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าห้า สองอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบนะคะก็เป็นยี่สิบบวกห้านะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด สามสิบหก หกอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าหก สามอยู่ในหลักสิบก็มีค่าสามสิบก็เวลาเขียนก็สามสิบบวกหกนะคะ ต่อไปข้อที่แปด สี่สิบสอง สองอยู่ในหลัก หน่วยมีค่าสองนะคะ สี่อยู่ในหลักสิบก็มีค่าสี่สิบก็เขียนเป็น สี่สิบบวกสองนะคะไม่ยากนะคะ พอไปถึงข้อเก้าข้อเก้าน้องก็ต้องต่อสมุดไปเลยนะคะไม่ต้องมาแบ่งกับคุณครูนะคะ ที่คุณครูมาอยู่ในพ้อยเดียวกันเพราะว่าให้น้องสะดวกในการที่จะทำนะคะ ต่อไปข้อเก้าข้อเก้าก็เป็นอะไรคะ แปดสิบบวกศูนย์นะคะ ต่อไปข้อสิบข้อสิบก็จะเป็น
หกสิบเอ็ดครับ
อะไรคะ หกสิบบวกอะไร
หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบบวกหนึ่ง ต่อไปข้อสิบเอ็ดเป็นอะไรคะ
เก้าสิบบวกแปดครับ
เก้าสิบบวกแปดแสดงว่าน้องทำเป็นต่อไปข้อสิบสองอะไรเอ่ย
แปดสิบบวกสองครับ
แปดสิบบวกสองค่ะเก่งมากต่อไปข้อสิบสาม อะไรคะ
หก
สิบค่ะ
บวก
หกสิบกับห้าค่ะ
ห้าครับ
อ่าหกสิบบวกห้า ต่อไปข้อสิบสี่
ห้าสิบบวก
อะไรคะ
ห้าสิบกับห้าค่ะ
ห้าครับ
ห้าสิบบวกห้า ต่อไปข้อสิบห้ายี่สิบสอง
ยี่สิบบวกสองครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบกับสองค่ะ
มีน้องๆคนไหนทำไม่ได้มีไหมคะไม่เข้าใจมีไหมคะ ตัวตัวตัวหลังก็คือหลักเขาเรียกว่าหลักหน่วย
เปิดไหม
หน่วยมีค่าเจ็ดน้องก็ใส่เจ็ดตรงนี้นะคะ
สีเรื่อง
ในหลักสิบก็มีค่ายี่สิบก็เอายี่สิบไปบวกกับเจ็ดนะคะ มีน้องๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจมีไหมคะ ยังไม่เข้าใจมีไหมเอ่ยทำไม่ได้นะคะ ตรงนี้เว้นประมาณหนึ่งช่องหนึ่งบรรทัดนะคะ เลขหนึ่งนอกเส้นสีแดง ตรงนี้เว้นประมาณหนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้สองช่อง เครื่องหมายเท่ากับน้องใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ
ได้ยี่สิบห้าเขียนเพื่อ
ใช้ไม้บรรทัดขีดมันจะมีเส้นเล็กๆอยู่ในสมุดของน้องนะคะ
เขียนเพื่อ
ใช้ไม้บรรทัดขีดให้เต็มช่องเลยนะคะ บางคนขีดนิดเดียว
ห้ามาเลยนะ
ตรงนี้เป็นสองช่องนะคะ
ยี่สิบแปดอ่ะ
เป็นหนึ่งช่อง ใส่เครื่องหมายบวกนะ
สิบบวก อ่าน้องเข้าใจหนังเรื่องอะไร
โดยเฉพาะเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกนี้มันจะมีช่องอยู่ในสมุดของน้องนะคะ
เดี๋ยว
ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดอย่าใช้มือขีดนะคะ
ฮัลโหล เลย
ได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวครูจะดูนะคะ เวลาส่งงานมาคุณครูจะดูทั้งสองห้องเลยนะคะครูจะบอกคุณครูแฝดด้วยห้องครูชุบด้วยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ อย่าใช้มือขีดนะคะ เวลาใครเปิดดูนะคะ อย่าได้ดูว่าเออสวยงามเรียบร้อยทำงานเนียบเรียบร้อย น่าตรวจนะคะ
ไปเยอะ
ไม่ทราบว่ามีน้องๆคนไหนจะถามอะไรบ้างไหมคะทำได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย ตัวอย่างแล้วนะคะ ทำได้ไหม
ผมทำได้ครับ
ชายเพชรทำได้แสดงว่าคนอื่นก็ต้องทำได้นะคะ
ผมทำได้ครับ ทำได้ครับคุณยุ
โอเคนะคะ น้องลงมือทำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเขียนในรูปการกระจายนะคะ จำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะคะ คุณครูบุญชุบก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ